สวัสดีค่ะ แตกตื่นกันทั่วโลกเว็บบอร์ดทั้งเกาหลีและจีน แตกแตนกันหมดส่องคอมเมนต์จากพี่เกาและแม่จีนที่นี่ คลิปนี้แอดเอาคอมเมนต์จากแฟนๆ ทั้งฝั่งเกาหลีและจีนมาฝาก เป็นคอมเมนต์ที่พูดถึงหลังจากได้ดูเทรลเลอร์ที่งาน BLACKPINK ได้ปล่อยออกมานะคะ แอดขอเริ่มคอมเมนต์จากเนติเซนเกาหลีก่อนเลยค่ะ โดยมาจากกระทู้ใน The Crew ซึ่งถูกแปลเป็นไทยโดยแอคเคาท์ฮานยูจากแพลตฟอร์ม Twitter ในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา ยี่สิบสามนาฬิกายี่สิบสามนาทีเขาบอกว่า แน่นอนพี่เกาก็แตกตื่นเช่นกัน คนดู สองหมื่น คอมเมนต์ สี่ร้อย บวกบวกใน หนึ่ง ชั่วโมง แซงบอร์ดพันทิปไปแล้วค่ะ พร้อมกับแปลคอมเมนต์ชาวเกาหลีมากมาย ยกตัวอย่างเช่น ในที่สุดก็กลับมา ฉันรู้ว่าพวกเธอออกมาจากกรมตั้งตารอแล้วนะ ว้าว ตัวบิ๊กกำลังมา มาแล้วในที่สุดก็มา ฉันร้องไห้หนักมาก ดนตรีโคตรดี BORN PINK คือชื่ออัลบั้มหรอ แค่ดนตรีก็ดีเยี่ยมแล้ว ฉันรักคุณ Blackpink ถึงฉันจะไปชอบไอดอลคนอื่นๆก็ตาม แต่ฉันก็รอพวกเธอเสมอเลยนะ น้ำตาไหลเลย beat นี่มันน่าขนลุกมาก เจ้าของทวิตที่แปลบอกว่าในเว็บบอร์ดเดอะคูก็คึกคักมากๆเลยนะคะ ส่วนทางฝั่งแม่จีนนั้นทางแอคเคาท์ส้มอินลลิษา ศูนย์สามสองเจ็ด จากแพลตฟอร์ม Twitter ก็แปลความเห็นจากหวยป๋อในจีนมาให้ได้ชมกัน จะว่าอย่างไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ จะกลับมาจริงๆนะอย่าโกหกพวกเรานะ อย่างที่เราทราบกันดี เพลงของอัลบั้มล่าสุดของ วาย จี นั้นแตกต่างจากในตัวอย่าง พอนึกถึงเวที World Tour ฉันตื่นเต้นมาก วาย จี ฉันอยากได้ยินเสียงร้องได้ยินฉันไหม อยากเห็นการแสดงของ LISA ในคอนเสิร์ตอยากดูมาก มันต้องเท่มากๆ ฉันคิดถึงเวทีของนักเต้นหลักนั่นคือลลิสา ตั้งหน้าตั้งตารอเวทีของ LISA แถมแรปสุดเท่บลิงหน้าไทม์ไลน์ตอนนี้ตื่นเต้นกันมากเลยนะคะ วงแม่ค้าจะมา comeback จริงๆแล้วนะ ไม่รู้ใครเป็นเหมือนแอดบ้างคะ เวลา Blackpink ประกาศว่าจะทำทีไรขนลุกทุกครั้ง ไม่ว่าจะมาด้วยรูปอะไรหรือวิดีโออะไรมันทำให้รับรู้ได้ถึงความขลัง ความปังที่กำลังจะเกิดโอ๊ยตื่นเต้นแล้วค่ะ และนี่ค่ะก็คือคอมเมนต์จากแฟนๆฝั่งเกาหลีและจีนที่มีต่อเทรลเลอร์ comeback จาก Blackpink ที่แอดเอามาให้ได้ชมค่ะ หากมีอะไรอัปเดตแอดจะเอามาฝากอีกนะคะ กด subscribe รอเลยจ้า ส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรหรือมีอะไรเพิ่มเติมก็มาคุยกันได้ที่ใต้คลิปนี้เลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ